อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของช่อขนตาแต่ละเทคนิคนะคะตอนต่อขนตาเนี่ยจะมีหลายเทคนิคมากๆเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับช่อขนตาแบบไหน ปั้นช่อแบบไหนนะคะ เอาไปต่อมันก็จะเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ โดยเทคนิคแรกนะคะก็คือตัวนี้นะคะ เส้นต่อเส้นหรือว่าคลาสสิกนะคะ ช่อขนตาแบบนี้นะคะ 1เส้นเขาเรียกว่าเทคนิคคลาสสิกค่ะ ถัดไปนะคะ ช่อขนตาแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าตัว Y นะคะ ตัว Y ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเริ่มเป็น volume ขึ้นมานะคะ ก็คือ 4D นะคะ ขนตาแบบนี้ช่อ2ตัวนี้นะคะ เขาจะใช้ช่อสำเร็จกันนะคะ ขนตานะคะก็จะมีเป็นช่อนะคะ มี 3D มี 4D และก็มี 5D นะคะ ช่อสำเร็จให้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีทั้ง 3D 4D 5D นะคะ เพราะเอามาต่อแล้วมันก็ไม่แตกต่างกันมากนะคะ ที่ครูขึ้นให้ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า 4D ว่ามี4เส้นนั่นเองนะคะ ถ้าขนตา 5D นะคะ ก็จะเป็นขนตา 5 เส้นนะคะ 3D ก็ขนตา 3 เส้นนะคะ ส่วนตัว Y นะคะ ก็คือเป็นช่อแบบนี้นะคะ เหมือนรูปตัว Y นั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวของตัวงานช่อสดนะคะ ที่ครูได้พูดมานะคะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่างานช่อสำเร็จนะคะ อันนี้นะคะครูจะสอนอยู่ในคลาส B นะคะ เป็นคลาสเริ่มจาก step แรกนะคะ ครูก็จะสอนตัวเทคนิคคลาสสิก เทคนิคต่อตัว Y เทคนิคต่อ 3D หรือว่า 4D นะคะถัดไปนะคะเป็นคลาส C นะคะครูก็จะสอนในการจับช่อนั่นเองนะคะ ก็จะสอนโดยเทคนิคเป็นช่อแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ โดยเป็นช่อหกแล้วก็ช่อบานนั่นเองนะคะ เป็นเทคนิค wet look แล้วก็เทคนิค volume นะคะเทคนิค wet look นะคะ ให้จับเป็นช่อหกสองแบบนี้นะคะสองแบบนี้เนี่ยต่างกันนะคะ อันนี้เป็น wet look แบบเปียกนะคะ แบบ wet นั่นเอง Wet look แบบช่อหุบช่อเปียกนะคะ ต่อไปอันนี้เป็น wet look เหมือนกันนะคะ แต่ช่อไม่เปียกนะคะ ช่อจะปลายช่อนี้จะแตกจากกันนิดนึง แต่ว่าไม่บานออกนะคะ ก็จะมี2เทคนิคให้ อันนี้ครูก็จะสอนในคลาสนะคะ ต่อไป ขนตา volume นะคะ ก็คือเทคนิคช่อ volume เนาะ volume นะคะก็คือการจับช่อให้บานออกนั่นเองเป็นช่อบานนะคะ volume นะคะก็จะ ที่เราจับสดกันนะคะ ก็จะสามารถที่จะดีไซน์ได้เลยว่าเราจะจับ 3D 4D 5D 6D หรือ 10D นะคะ หรือจะต่อ volume แบบหนาแบบบาง ได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่เราจะปั้นช่อนะคะสองตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็น volume นั่นเองนะคะ volume หรือ volume รัสเซียนะคะ volume รัสเซีย แบบนี้ก็เป็น volume แบบ หนานะคะ อันนี้ก็คือเป็น volume แบบเบาๆนะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้าอยากได้ volume แบบเบาๆเราก็จับช่อเล็กๆ แต่ถ้า เราลูกค้าอยากได้แบบ volume แบบหนาๆเราก็จับช่อใหญ่ขึ้นโดยหยิบขนตาให้เยอะมากขึ้นนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าที่ช่างจะออกแบบดีไซน์เนาะก็ จับช่อได้2ถึง 14D นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละเลเวลของลูกค้าที่จะต่อเนาะ ถัดไปนะคะตัวนี้นะคะเป็น ช่อ volume ของเมกานั่นเองนะคะ เมกา โทษทีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า mega volume Mega volume ก็ต่างจากรัสเซียคือ mega volume จะใช้ขนตาอีกขนาดหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะจับขนตาเยอะขึ้นโดยก็จะจับกัน 15D บวกขึ้นไปนะคะ 15D บวกขึ้นไปนะคะ จะจับ 15 20 30 ได้หมดเลยนะคะเขาเรียกว่า mega volume คือต้องช่อใหญ่บานหนานะคะ ยาว บานใหญ่หนายาว เขาเรียกว่า mega volume นั่นเอง ถัดไปนะคะแบบนี้นะคะก็เป็นขนตา อันนี้เป็นขนตาสีนะคะ ขนตาสี ไว้ต่อเป็นงานแฟชั่นนะคะ ไว้ต่อเป็นงานแฟชั่นก็จะมีหลายสีนะคะ เป็นสีม่วง สีเขียว สีแดง สีขาว สีส้ม สีเหลือง มีหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสีม่วง นี่เป็นสีน้ำเงินนะคะ